ที่อยากจะขอแม่ก็น่าจะเป็นอยากจะขอแม่ไปทำศัลยกรรมอะค่ะ รู้สึกว่าตัวเองยังไม่สวยพอ
ให้แม่ซื้อรถมินิคูเปอร์ให้เพราะว่าเอาไว้โชว์สาวครับ
ผมก็อยากได้รถครับ บี เอ็ม แซด สี่ ครับสีดำ
ให้แม่ไปโดดบันจี้จัมป์ด้วย
อยากดัดฟันใหม่อะค่ะคุณแม่พาหนูไปดัดฟันด้วยนะคะ
อยากได้พี่สาวครับเพราะทำให้ชีวิตมีสีสันขึ้นกับผู้หญิงประมาณนี้
ขอแม่ได้อย่างอย่างก็จะขอแม่ไปเรียนต่างประเทศ
รถรถยนต์เลยฮะรถเบนซ์ก็ดี <laughs> ไอโฟนห้าเพราะว่าผมเอาไปอวดเพื่อนครับ
โน้ตบุ๊กค่ะจะได้เอาไว้ทำงานกับเพื่อนๆนะคะ ขอซื้อบ้านค่ะครอบครัวจะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆไว้อยู่
อยู่ไปด้วยกันนานๆถ้าไม่มีแม่ไม่มีเงินค่ะ
ถ้าไม่มีแม่ไม่มีเงินค่ะ
อยากให้แม่ไปเล่นของให้สอบเอ็นติด
สิ่งที่อยากได้จากแม่ค่าขนมครับตอนนี้มีหญิงคนเดียวค่าได้ค่าขนมจากแม่เพิ่มก็ คงมีหญิงหลายๆคน
ผมก็อยากได้กีตาร์ใหม่ครับกีตาร์ตัวเก่ามันไม่เท่ครับสีมันไม่สะใจเท่าไหร่ครับ
มีเงินอยู่ในกระเป๋าเก้าบาท
ผมได้หมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเหลือตอนนี้ครับเหลือผมให้เขาอย่างเดียวแล้วอยากให้เขาอยู่กับผมนานๆก็พอแล้ว
ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวรอบโลกอยากได้รถก็อยากจะขอบ้านนะคะ
ขอ iPad แม่ครับเพราะว่าถ้าขอพ่อคงยากเขาเหตุผลเยอะ
ขอให้แม่สุขภาพดีขอให้แม่แข็งแรง
ฝากแม่ดูแลน้องดูแลพ่อแทนผม
ก็อยากขอเป็นเครื่องบินนะคะ
ขอให้แม่มีความสุขครับเพราะว่าก็ได้มาหมดแล้วสิ่งที่ผมอยากได้
ไม่อยากได้อะไรเลยจากท่านเลยเพราะว่าที่ท่านให้มาก็ มีความสุขมากที่เอามาที่ทำที่ท่านทำกระทำโอ้ยพี่ สำหรับผมนะครับคือผมอยากได้อะไรจากแม่เลยที่ท่านทำให้เรามาผมก็มีความสุขมากอยู่แล้วครับ